ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปแรกของวันนี้วันที่ 9 เนาะค่ะ วันที่ 9 สิงหาพี่น้องนะคะ 9 สิงหา 67 เนาะค่ะ เนื่องจากว่าทางโรงเรียนเพิ่นมีกิจกรรมวันแม่เนาะค่ะ มีการเล่นดนตรีเปิดเพลงก็เลยลงคลิปบ่ทันได้เนาะค่ะ หมดแต่แล้วพี่น้องนะคะ ก็ไปร่วมงานนำเพิ่นพร้อมเนาะค่ะ นะคะ ก็ว่ากันไปตามยากง่ายเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ สามนอยมัดรวม มื้อวานนี้เป็นจั่งใดพี่น้องนะคะ มื้อนี้มีลาวพัฒนาเนาะค่ะ มื้อนี้วันศุกร์เนาะค่ะ แนวทางกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง มีเข้าแล้วก็มีหลุด มีทั้งถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจเนาะค่ะพี่น้อง มันก็ธรรมดาเนาะ ตัวเฮาเองกะยังบ่ถูกใจเจ้าของทุกอย่างเลยค่ะ มันก็มีอันทั้งผิดใจเจ้าของแล้วก็ถูกใจเจ้าของเนาะค่ะ กะว่ากันไปตามเหตุการณ์ตามเนื้อเรื่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ แอดกะต้องขอโทษขออภัยในความที่ว่าความพร้อมของเฮากะหนึ่งบ่มี ประสบการณ์ของเฮากะบ่ทันหลาย กะบ่ทันมีพู้นละเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งแอดก็เฮ็ดงานผู้เดียว เฮาบ่มีผู้บอกหยังเฮาเด้ค่ะพี่น้อง เฮาไปพิมพ์ถามเอานู่นนี่นั่นหลายๆสิ่งอย่าง เฮาค่อยๆไป อาจจะเวลาเฮาตั้งกล้องนี่ จับภาพจับหยังอาจจะเบิ่งมุมมองอาจจะบ่น่าชม แอดก็พยายามเบิ่งงานอยู่ค่ะ เบิ่งแก้ไขไปนำ ในขณะเดียวกันเฮาก็ต้องทำมาหากินหลายๆอย่างไปนำกันเนาะค่ะ ในเมื่อคนเฮาเนาะ ทำสิ่งเดียวมันเห็นผลยากพี่น้อง เฮาสิ่งใดที่คิดว่ามันเป็นช่องทางการทำมาหากิน เฮาก็เฮ็ดไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็เบิ่งอยู่ว่าประสิทธิภาพของเฮาบ่พอ หลายๆอย่างเฮาก็จะพังไปหมด แต่เฮาก็ค่อยเป็นค่อยไป เฮาย่างช้าๆเอาพี่น้อง เพื่อได้เบิ่งว่าสิ่งที่เฮากำลังย่างอยู่น่ะ มันจะมีผลจั่งใด ออกมาส่ำใด ประสิทธิภาพของสิ่งนั้นเท่าใดเนาะค่ะ ส่ำเพิ่นสิเอิ้นว่าจับปลาละสองมือจั่งซี้เนาะค่ะ เป็นคำพังเพยของครูบาอาจารย์ของผู้เฒ่าเจ้าโบราณเพิ่นพาเว้าไว้เนาะค่ะ แอดบ่ลืมข้อนี้พี่น้อง ขออนุญาตบาดคำแหน่เด้อค่ะ เอาเวลาให้เพิ่นนำเนาะค่ะ แอดบ่ลืมดอกค่ะพี่น้อง แอดย่างแบบระวัง อย่างน้อยๆ อย่าให้กระทบ กับกำลังขากำลังใจของเจ้าของ อย่างที่สอง เฮาไปแล้วเฮาอย่าให้กระทบ อย่าให้เป็นผลเสียกับพี่กับน้องให้หลาย ถ้าไม่เป็นซะเลยมันก็แนวทางมันก็มีหลุดเนาะค่ะ ถ้าสามารถทำได้แอดบ่อยากให้มันหลุดเลยเนาะค่ะ แอดบ่อยากให้พี่น้อง อยากให้พี่น้องได้โชคได้ลาภกันทุกมื้อยังดีเนาะค่ะ แต่เฮาก็บ่สามารถเฮ็ดได้เนื่องจากว่าทุกสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แอดก็ต้องขอโทษขออภัยในความที่ บ่แจ่มตาแจ่มใจเนาะค่ะ อาจจะดูแม่นอยู่ดอกค่ะพี่น้องอาจจะบ่ชัดเจนนะคะ แอดก็พยายามเรียนรู้และก็แก้ไขมาเรื่อยๆนะคะ สติปัญญาของเฮาส่ำนี้ ความสามารถของเฮาส่ำนี้ ก็ค่อยเป็นค่อยไปล่ะค่ะพี่น้องแอดบ่เก่งเนาะค่ะ จากแนวทางก็อาศัยเอามาหลายๆสูตรหลายๆตัว ไอ้พี่น้อง FC ส่วนใหญ่เพิ่นก็ว่าเอาจั่งซั้นเนาะค่ะแอดมีเท่าใดแอดเอาลงอยากเอาลงเอาลงเลยสิจับเอาเองดอก พอแอดเอาลงแล้วเนาะค่ะหลังผลออกมา กับเพิ่นก็ทักแชทมาหาว่าได้จากจับสูตรนั่นสูตรนี้ประกบกัน ทั้งๆที่คนละคลิปอะค่ะ เพิ่นเคยได้จั่งซั้นเพิ่นจับจั่งซั้นเทคนิคการจับของแต่ละคนก็บ่คือกัน ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ให้พี่น้อง เบิ่งเนาะค่ะชุดเต็มงวดที่แล้วของน้องต้า กับของเซียนกับเข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะผู้หนึ่งเข่าตัวตรงผู้หนึ่งเข่าตัวกลับ นี่ล่ะค่ะพี่น้องแนวทางมันก็จั่งซี้ล่ะค่ะ เฮาสิล็อกสเปกมันส่ำใดมันก็บ่อยู่ให้ดอกค่ะ สำหรับความเชื่อของแอดเนาะมันขึ้นอยู่ที่ดวงด้วย ดวงผู้เฮ็ดกับดวงผู้จับไปเล่นเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องถ้ามันบ่ปังคือจังใจเฮาอยากให้เป็นเนาะค่ะ แล้วก็การจับการวางกระดาษแอดก็จะพยายามแก้ไขเด้อค่ะ แอดเรียนรู้ไปนำอยู่ในขณะเดียวกันที่เรียนรู้นะแอดก็เฮ็ดงานหลายๆอย่างไปพร้อมกันเนาะค่ะ นะคะ หาลางมื้อแอดบ่อยากให้มันมีฮอดยามคืนพู้นค่ะพี่น้อง อยากทำมาหากินอยากเฮ็ดงานเนาะค่ะ ปานนั้นเนาะค่ะ คนเฮาอย่างน้อยๆอย่าปิดประตูที่จะให้ตัวเองได้สู้ คิดหยังไว้ให้ลงมือเฮ็ดเลยพี่น้อง เฮ็ดแล้วมันสิได้ผล 100% เนี่ยได้ 15% ก็ถือว่าสุดยอดแล้วกับการวางการลงครั้งแรก มันจะค่อย15แล้วมันก็สิ20 25ไปเองดอกค่ะ จั่งเฮาขายของหรือเฮาโพสต์ ลิงก์ขายของต่างๆของใช้ของสอยในครัวเรือนเนาะค่ะ จากมื้อแรกเฮาบ่ได้จักบาทมื้อถัดไปเฮาได้5บาท8บาท มันต้องขึ้นร้อยล่ะถ้าเฮาความพยายามเฮาบ่หลุดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้น อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา สำหรับตัวแอดคิดจั่งซี้อีหลีเนาะค่ะ อย่าปิดประตูเจ้าของเด้อค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำ ทำแล้วผลมันจะออกมายังไง เฮาก็เอามาเป็น เอาข้อเสียของจุดนั้นมาแก้ไขพี่น้อง อย่าอยู่ซื่อๆค่ะ การอยู่ซื่อๆเฮาก็จะถอยหลังลงคลองไปซื่อๆเนาะค่ะ เฮ็ดหลายๆอย่างได้อย่างละ เล็กละน้อยตื่มกันดีกว่าเฮาบ่ได้จักแนวเนาะค่ะ แต่ก่อนที่เฮาจะไปลงต่างๆ ใจเฮาต้อง เข้มแข็งเนาะค่ะพี่น้อง ใจเฮาต้องแข็ง กายใจเฮาต้องแข็งพร้อมสู้ซน ซุมื้อนี้อิหยังก็หาในสายโซเชียลทั้งนั้นล่ะค่ะพี่น้อง เฮาเล่นโทรศัพท์เฮาจะเล่นซื่อๆเนาะค่ะ เฮาให้มันมีแนวได้ อย่างน้อยเราก็จะไม่เสียเวลา ในวันที่เฮาจำเป็น อ้าว นี่ได้มาจากส่วนนี้ 5 บาท ส่วนนั้น 10 บาทเนาะค่ะ นั่นคือ กำลังใจ นั่นคือสิ่งที่เฮาจะรอด เนาะค่ะ ถ้าเฮายิ่งงอมือโดนเท่าใด เฮายิ่งลำบากเท่านั้นล่ะค่ะ บางสิ่งบางอย่างลงไปบ่ประสบความสำเร็จเลย เฮาเห็นแล้วไปบ่ได้ เฮาก็เปลี่ยนหาแนวใหม่เท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ เอาไปเบิ่งคำเตือนเลยค่ะ เว้ายาวแล้วเนาะค่ะ เอา คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อวานนี้ของแอดวางเลขติดบนล่าง ไว้ที่ 5177 มานอยแรก 5 กับ 1 กอดกันมาเลยเนาะค่ะ ไปนอยที่ 2 บ่มี นอยที่ 3 5 มาอีกสองครั้งเนาะค่ะ คือเลขติดบนล่างสามรอบสามเซียน แอดวาง 0 กับ 7 0 ไม่มี 7 มารอบเดียวเนาะค่ะ นะคะ ของน้อง ของเซียนสารคามวาง 1 กับ 2 82 28 ของเพิ่นเนาะค่ะ 1 มาหนึ่งรอบ 2 มาสองรอบ กลับได้ที่ 28 เนาะค่ะ ของน้องต้าวาง 3 กับ 5 5 น้องต้ามาสองรอบเนาะค่ะ สามรอบเนาะค่ะ 1 2 3 95 59 VIP 59 65 มีไหม ไม่มีเนาะค่ะ 89 มีไหม ไม่มี 82 ไม่มี ค่ะ ได้ 59 รอบ VIP นะคะ 3 มีบ่ หมู่บ้านบ่มี บ่มา บ่เกิด ไปหลักร้อยเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ไปเบิ่งงานมื้อนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตมนุษย์ทุกมื้อนี้มันแข่งขันกันหลายพี่น้องนะคะ แอดว่าง 062 ที่ติดบล0กับ 1 ที่วิ่งลูด 06 09 16 19 3 ตัว 012 นะคะ กะอยู่ในความที่แข่งขันกะอย่าจะให้มันเบิดน้ำใจเด้อพี่น้อง ให้ได้ซอยเหลือกันเนาะค่ะ สิ่งใดซอยได้ เซียนสารคาม 2 กับ 7 2 0 2 6 7 0 7 6 3 ตัว 972 เนาะค่ะ สิ่งใดซอยกันได้ก็ให้ซอยกันไปพี่น้องนะคะ มันมีอานิสงส์ดอกค่ะน้องต้า 6 กับ 9 6 2 6 8 6 5 9 2 9 8 9 5 3 ตัวหางเดียวที่ 469 เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้แคปเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องกับ3นอย3เซียนวันนี้เนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบคุณขอบคุณ FC พี่น้อง เขามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ